มันคืออะไร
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 สระอะไร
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 มันอ่านยังไง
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 นักเรียนสงสัย
นักเรียนสงสัย
คุณครูบอกให้
คุณครูบอกให้
สระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอสระเอสระแอสระแอสระโอสระโอสระอสระอสระอัวสระอัวสระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระเอสระเอสระอัม สระไอไม้ม้วน
สระไอไม้ม้วน
สระไอไม้มาไร
สระไอไม้เมื่อไหร่
สระเอา
สระเอา
เรือ
เรือ
รือ
เรือ
ลือ
ลือ
เลือ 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 ลือ
ลือ
มันคืออะไร